วัสดีครับวันนี้ลูกค้านั้นสั่งโต๊ะ
ตอนเช้านะครับ ท่านในนะครับแม่ ท่านคอยตรงนี้นะครับคอยตรงนี้ที่โมงนะครับ
ราคา 1,300 นะครับ เราก็จะมีชุดผ้าคลุมเก้าอี้สีขาวเต็มตัวแบบนี้นะครับ
เจ้าภาพมีความประสงค์เรียนเชิญนะครับ รวมรับประทานอาหารโต๊ะจีนนะครับ
คลุมให้ลูกค้านะครับ งานก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ
กับเขา พ่อพี่น้องที่มาโฮมอาจสิบ่
วันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับผม
มีให้นะครับเพราะว่ามีความประสงค์อยากให้พ่อแม่
อาหาร ชุดราคา
พี่น้อง
1,300 จะมี
รวมรับประทานอาหารโต๊ะจีนนะครับ11
8 เมนูนะครับ
โมง
เดี๋ยว
กับประมาณ 14 โมงเช้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนไปมานะครับ
ช่วงออกอาหารผมจะพาไปดูปริมาณอาหารนะครับ
แต่เชิญพ่อพี่น้องมาสอบมาบ้าน
ว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงมา
และปัญหาที่ลูกค้านั้นมาปรึกษาเรานะครับ
รวม ที่พยายามเจ้าภาพคือคุณพ่อวิเชียรคุณแม่บุญธรรมศรีอาทนนะครับ
<coughs> หนึ่งนะครับ รสชาติไม่อร่อยนะครับ
ก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ
2 ปริมาณน้อย 3 บริการไม่ดี
มาฉันอาหารเพล ที่วัดเจ้าภาพนะครับ
4 เมนูไม่ได้ตามที่สั่งนะครับ
หลังจาก ปลงขันนาคเสร็จสรรพเรียบร้อย
และ
ถวาย
5 ออกอาหารช้าแขกรอกินนะครับ
อาหารเพลแก่พระคุณเจ้านะครับ
และปัญหาที่ 6 สุดท้ายเลยนะครับก็คือเวลา
หลังจาก พระคุณเจ้า ฉันเพลเสร็จสรรพนะครับ
ประกอบอาหารแล้วไม่ทำความสะอาดครัวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมนะครับ
ประมาณ เที่ยงนะครับกับมีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ